งั้นขอถามเลยว่าในสองคนนี้ค่ะ คิดว่าระหว่างสองคนนี้ใครมีโอกาสจะเป็นเซียนสับรางผู้เชี่ยวชาญมากกว่ากัน ให้ชี้พร้อมกัน
ผมไม่ชี้ตัวเองอยู่แล้วครับ
อ้าวหนูก็ไม่ชี้ตัวเองอยู่แล้ว
ผมชี้ เบลอยู่แล้ว
เพราะอะไร ต่างคน
อ่ะทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่
อ่ะ คือหนูรู้สึกว่าพี่โบเป็นคนไหวพริบดีอะ แบบเป็นคนแบบพูด
ไหวพริบดีเหรอเปิดคอมอย่างนี้นะเนี่ยมาทางนี้เลยนะ
แบบพี่โบพูดเก่งอะนึกออกปะแบบพูดชี้ชวนพูด
โอเคโอเคโอเค แก้สถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ
ใช่แบบเป็นคนแก้สถานการณ์เก่งอะไรเงี้ย
เลือกเบลเพราะจริงๆเบลดูเป็นธรรมชาติอะไม่ว่าจะนอก character หรือว่าใน character เขาเล่นอินกับบทไหนมันก็จะเป็นบทนั้นๆเป็น character นั้นๆโดยที่เรารู้สึกว่าเบลไม่ได้แบบฝืนหรือพยายามแสดงอะไรอยู่อะก็เลยรู้สึก
เฮ้ยนี่ด่าปะเนี่ยวันนี้เราเล่นบ้าเหมือนกันนะพี่โบ
ไม่ได้ กำลังชมว่าเบลใช้ทักษะในจุดนี้เนี่ยผมมาทำให้คนตายใจได้ง่าย
อ่าเหมือน
เพราะว่าเท่าที่ดูจากในซีรีส์ที่เล่น เขาไม่ได้ดูแบบว่ารับ character นั้นมาเขาเล่นเหมือนเป็นตัวเองมากๆ
ก็อ่านบทแล้วก็ทำการบ้านไงครับพี่โฟ
ไม่แต่ว่ามันเหมือนจริงอะรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตจริงเขาต้องเป็นประมาณนี้แน่เลยเขาถึงแบบถ่ายทอดออกมาได้ดีขนาดนี้
โอ้ยผมต้องขอบคุณมากเลยแสดงว่าผมเล่นโอเคใช่ไหมครับ
ดีมาก
ผมคิดว่าพี่โฟครับเพราะว่าเขาเจอคนเยอะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ผมว่าไปไหนเนี่ยคนจะต้องแบบ เข้ามาหาเขาเยอะแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นคนที่สับรางเก่งเพราะว่าทำอะไรแล้วดูแบบหลอกคนได้ง่ายๆครับ
ก็สำหรับเน็ตจะเป็นคนที่แบบสับรางในแบบ ไม่ได้แบบมีชู้มีกิ๊กแต่อาจจะเป็นการเข้าหาคนอะไรอย่างเงี้ยเข้าหาแบบเหมือนกับการต๊อกการแบบการหยอดอย่างเงี้ยการเล่นมุกหรือการแบบการเข้าหาการ take care มากกว่าครับ
มันก็ต้อง เลือกเวลาและสถานที่ให้เหมาะสมเพื่อที่จะไม่ให้ชนกับรถไฟอีกคันหนึ่ง ขบวนนี้ออกมาตอน9โมงขบวนนี้ออกมาตอน5โมงเย็นอ่ะออกไป9โมงก่อนแล้วก็มา5โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในความคิดนะ
อ๋อ ดูว่างนะครับ
ถ้าเลือกจากนักแสดงทั้งกองเลยที่เรา
ครับ
ถ่ายกันมายาวนานเนี่ยค่ะ คิดว่าในกองใครดูจะเป็นเซียนสับรางตัวจริงที่สุด
ก็
เดี๋ยวตอบทีละคนแล้วกัน
อ่ะ ในกองอะครับ เฮ้ยจะโดนว่าไหม
คิดคนเดียวกันหรือเปล่า
หนูว่าเราคิดคนเดียวกันแน่เลยว่ะ
พี่โบ
พี่โบนะเขามีลูกมีเมียแล้วนะพี่เขามีลูกมีเมียแล้ว
ได้ปะวะ
อ่ะเอาใหม่ต่อใหม่
เขาจะไปสับที่ไหน
ผมว่าพี่โฟแล้วกัน
เอ้ย
พี่โฟกันไม่พี่โฟเขาแบบเขาเรียก
คุณเขาน่ารักขนาดนั้น
พี่โฟน่ารักไงพี่โฟเขาเหมือนกับมีประสบการณ์เยอะเหมือนกับเป็นตำนาน มีเหมือนกับมี skill ดีกว่ามีการ skill ในการจีบหรือการแบบเตาะน่าจะเก่งที่สุดคิด
โฟดูคลิปนี้ทักไปหลังไมค์นะ
ไม่พี่สาวผมพี่ผมนี่พูดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่
เบล
เพราะอะไร
เบลนะจะไปหลอกใครเขาได้
เบลได้ อ๋อ
มันหลอกใครไม่ได้
พี่เกด
เก เออพูดผิดเกตเออ
เกด
เกตเหมือนกันที่แรกจะตอบว่าเน็ตแต่คิดว่าเน็ต
เออคิดเน็ตเหมือนกัน
ประสบการณ์ยังไม่เท่าเกต
ใช่
อืม
ยายเกดนี่คือหนูรู้สึกว่าด้วยความที่เขาหน้าตาค่อนข้าง charming อะ
อ่าใช่ใช่
เพราะเราก็เผลอไปต่อเขาหลายรอบเหมือนกันในกองอะไรแกเรา
<laughs> อันนี้ไม่ได้เรื่องเล่นๆนะมาแกล้งเขาไปต้อจริง
อันนี้เรื่องจริง หนูแกล้งเข้าไปต่อเผื่อแบบเอ้ยเผื่อฟลุกอะไรเงี้ย
ๆเบลเป็นพี่
เบลเป็นน้อง
เอาเป็นน้อง
แต่ใครเขาจะมาสนใจคนบ้าๆแบบเราอะพี่โบเข้าใจไหมเราก็ต้อเขาไป
อ่า
ไอ้อะเน็ตอะเน็ต
ไอ้เน็ตเหรอ
อืม
เออก็มีเป็นไปได้ไอ้เน็ตก็ดูเป็นไปได้
ดูทรงก็คือแบบไม่ได้เป็นแบบคนดีอะไรอะเอางี้ดีกว่าหน้าตาไม่ใช่คนดีอะ
อ่ะมองคนที่หน้าตาอีกแล้ว นี่คุณบูลลี่ปะเนี่ย
จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยถ้าเกิดไม่พูด
คือเป็นคนที่ผู้ชายอยู่ด้วยก็จะรู้สึกไม่หมั่นไส้อะเกตอะ
อืมใช
ผู้หญิงอยู่ได้ผู้ชายอยู่ด้วยได้แล้วผมรู้สึกคน
่
character แบบเนี้ย คือมันเข้ากับใครก็ได้อะ
ใช่
ผมว่าเกตเป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะด้วยอะ
เออใช่
เราจะเป็นผู้ชายพูดเยอะพูดมากแต่เกตเป็นคนแบบสงวนท่าทีเออแต่ถ้าสนิทเขาก็คุยเก่งนะ
ประหยัดถ้อยคำ ใช่ใช่
แต่เขาจะแบบนิ่งๆด้วยไงผมว่าคนอย่างเงี้ยน่าค้นหา
อ่ะทุกคนไม่มีอะไรละสรุปโฟว่าโฟเองอะโอเคจบ
สำหรับผมว่าน่าจะเป็นพี่เกรซครับใช่เพราะด้วยความที่แบบจริงๆอ่ะ ตอนที่พักกองอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบคำพูดคำจาเขาจะแบบเขาจะมีคำว่าขาขา
ขาขา
แบบขาขาขนาดเราแบบเป็นผู้ชายใช่ไหมเรายังรู้สึกแบบเออใจฟูกับการที่เขาพูดอะคือเขาแบบมีเทคนิคในการพูดอะไรเงี้ย
เอ้ยจริงๆแล้วผมว่าก็เป็นไอ้เน็ตแหละ
ว่ายังไง อือหืออือหือยังไงเพราะอะไรเพราะอะไร
<laughs> ทำไม เอาไปก็ดูคุยเล่นๆคุยสนุกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
ดูเนียนๆดี
ไอเน็ตเลยเหรอ
ไอ้น้องเน็ต
เออคุณพูดไม่ให้เกียรติเขาเลยอ่ะ
น้องเน็ตขอโทษครับตัดออกด้วยนะ
เออ
น่าจะน้องเน็ตแหละครับน้องเน็ตน่าจะดูพราวๆที่สุดแล้ว
คนอาจจะตอบพี่เกรซเยอะค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรในจุดนี้คะ
เอาเขาตอบผมเหรอ มันก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้มั้งครับในการแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ประมวลผลอะไรเงี้ยเก่งแต่ว่าเรื่องอื่นน่าจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ครับ ครับต้องขอบคุณไหมหรือว่าต้อง
ขอบคุณดิเขาโอ้โหเขาโหวตคุณต้องเยอะต้องแยะขอบคุณเลย
เขาเลือกเขา ขอบคุณที่เลือกผมนะครับ <laughs> เป็นเรื่องอื่นบ้างได้ไหม
เออ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องนี้ก็ฝากซีรีส์เซียนสับรางด้วยนะครับก็เป็นซีรีส์แนวใหม่ที่ผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครได้เห็นแนวนี้หรอกนะฮะมีเซียนสับรางแล้วก็มีคนจับชู้ด้วย
ครับผมก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราด้วยเนาะที่แบบได้มาร่วมงานกับพี่โฟพี่เกตพี่โบแล้วก็พี่เบลด้วยนะครับผมก็มีพี่ๆคนอื่นเยอะแยะเลยครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นักแสดงดีแล้วก็ทุกคนตั้งใจกันเต็มที่ มีนักแสดงที่มาสมทบก็อีกเยอะเหมือนกันนะภาพเรื่องนี้สวยมากคือผมอ่ะชอบไปแอบดูเวลาเกมผู้กำกับเขาถ่ายเนี่ยชอบไปดูกล้องพี่จ๊อบเวลาเขาทำงานเนี่ย
เยอะมาก
ภาพสวยมาก
การแสดง mood and tone แล้วก็เรา
comedy ด้วยครับ
ใช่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  comedy
ใช่เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบเป็น comedy แบบ comedy จ๋าเลยแล้วแบบเล่นใหญ่ด้วยก็แบบตอนแรกก็แบบไม่กล้าเลยไม่กล้าเล่นแล้วก็
ใช่ เล่นเล่นใหญ่เล่นใหญ่ ใช่ครับก็ต้องขอบคุณพี่ลูกแก้วด้วยนะครับที่แบบว่าช่วย
ใช่ครับ
open เราขนาดนี้ใช่ครับครับผม
พี่ลูกแก้วพี่เกม
ค่ะคือจะบอกว่าทุกซีนทุกภารกิจอ่ะคืองงว่าคนเขียนบทมันคิดได้ยังไงวะคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเหรอ
อืม ใช่ เออ
ยังไงก็ขอฝากเฟยแล้วก็
กัปตันด้วย นะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ได้ดูกลางปีแน่นอนค่ะเซียนสับราง
ครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับเซียนสับรางนะครับ CatchMeBaby ครับ